นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ด่านตำรวจจับแก๊งรถซิ่งนะครับผม ก็ มีแก๊งม่วงกับแก๊งเรานะครับผม <laughs> ที่โดนจับมาเนี่ย สงสัยมันจะท้ากันแข่งนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นแก๊งเรานะครับ เห็นไหมครับกำลังสอบสวน น่าจะแข่งกันมานะครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod ตำรวจจับแก๊งรถซิ่งนะครับผมก็ซึ่งเป็น mod แบบ real life ชีวิตจริงนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปเช่นเคยนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ mod นี้ก็จะเป็น mod แบบแนวชีวิตจริงหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ต้องไปที่แผนที่ก่อนนะครับเพื่อจะไปดูตำแหน่งที่ตำรวจ เขาจะจับแก๊งรถซิ่งนะครับ ก็จะอยู่ตรงไหน ตรงที่ผมกระพริบไว้นะครับตรงนั้นแหละ ให้เราไปที่ตรงนั้นนะครับตรงที่ผมกระพริบไว้นะครับ location ตรงนั้นนะ ผมจะไปด้วยวิธี teleport นะเพราะว่ามันเร็วที่สุด โอเคนะผมก็ถึงแล้ว ทีนี้แล้วเราวิ่งไปตรงนู้นนะครับ เราก็จะเจอตำรวจนะครับผมเอา เฮ้ย <laughs> ไปอยู่บนหัวรถได้ไงเนี่ย เอ้ารถชนกันเฉยเลย เอา ตำรวจ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะเจอแก๊งเรานะครับ คุณขับรถเร็วเกินกำหนดนะครับโอ้โหตอนนี้ เจอแก๊งเรานะครับนอกจากเจอแก๊งเราเรายังเจอแก๊งม่วงด้วยนะครับ อ๋อขับ NRG 500ซะด้วยเราเนี่ย เจอแก๊งม่วงด้วยนะครับแก๊งม่วงก็โดนนะครับสงสัย แก๊งโกสตีกับบัลลาท้าแข่งกันนะครับ <laughs> ไอเราก็โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมรถมัน การจราจรมันชนกันมุ่นเมขนาดนี้อุ้ยนั่นชนทะลุตำรวจไปเลยเนี่ย <laughs> มันเป็นแค่ฉากนะครับผมอาจจะไม่สมจริงที่สุดนะ อันนี้มันก็จะแบบอธิบายกับตำรวจก็ผมขับรถ เร็วอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ตำรวจก็จะยืนรอฟังนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาไว้สร้างสีสันในเกม GTA San นะครับ อ้าว คุณมาจอดรถอะไรตรงนี้คุณก็ไปดิ ตำรวจคงจะพูดประมาณนี้นะครับ <laughs> และไอ้เจนี่ก็คงแบบโอ้ย ก็ทำไมไปเลี้ยวไปแล้ว ซ้อมสักที <laughs> ชนเลยครับผมโอ้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Mod ด่านตำรวจนะครับ ด่านตำรวจอาจจะ จับแก๊งรถซิ่งนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันดีกว่านะครับ เรามาดูวิธีการลง mod ตำรวจจับแก๊งรถซิ่งกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผม ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์ของท่านผู้ชมนะครับ พอเข้ามาที่แอปแตกไฟล์เสร็จก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าในกรณีที่เราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome มันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับโอเคพอเข้ามาในแฟ้มดาวน์โหลดเราก็จะเจอไฟล์ mod ตำรวจจับแก๊งรถซิ่งนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เรากดจิ้มไปที่ไฟล์ mod ตำรวจจับแก๊งรถซิ่งนะครับ พอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นไปหน้าแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ extract here ก็โอเคนะครับพอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้แฟ้ม mod ตำรวจจับแก๊งรถซิ่งมานะครับผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มนะ กดเข้าไปที่แฟ้มเราเจออยู่ทั้งหมด2 1แฟ้มกับอีก1ไฟล์นะครับผมแฟ้ม com Rockstar Game นะครับก็เข้าไปข้างในก็จะเป็นไฟล์ KO นะครับไม่มีอะไรก็กดออกไปครับ ส่วนไฟล์รูปที่2มันก็คือไฟล์ location นะครับจุด mark ตำแหน่งที่ตั้งของตำรวจที่จับแก๊งรถซิ่งนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณจุดสีแดงที่ผม mark เอาไว้นะครับ อันนี้เอาไปสำหรับคนที่ แบบ เอาไว้ดูจะได้ไม่ต้องกลับไปย้อนไปดูคลิปผมครับก็ผมเลยแคปภาพมาไว้ให้ดูเลยนะก็ดูตรงนี้จะเร็วกว่านะครับโอเค ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับกดออกไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com Rockstar Game GTA SA นะครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่5นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับผม กดอีกจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับผมปุ่มวางก็จะอยู่ ข้างล่างนะครับสีเขียวปุ่มสีเขียววงกลม ก็โอเคนะครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการลง mod ตำรวจจับแก๊งรถซิ่งนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกระดิ่งก็ช่วยฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆผมนะครับผมก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมเอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ